ร้านพูลูนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะมาอัปเดตล้อนะคะ กว้าง แปดจุดห้า นะคะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ที ซี สีบอลนะคะ มีเข้าแล้วนะคะ นานๆทีจัดเข้าหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้น กว้าง แปดจุดห้า สี่วง วันนี้ค่ะออฟโรดนะคะออฟโรดเข้าเพียบเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีใบพัดเลนโซ่ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ มีเวลนะคะ นี่ค่ะหกรูห้ารูนะคะ นี่เลยมาเริ่มต้นที่ออฟโรดเลยนะคะ ชุดนี้แม็กออฟโรดค่ะ หยดน้ำล้องานเลนโซ่นะคะล้อเลนโซ่ล้อสวยๆเลยนะคะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบ ค่ะนะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ปี ยี่สิบ นะคะล้อแม็กวัน งานเลนโซ่นะคะล้องานเลนโซ่เลยนะคะ หยดน้ำขอบ สิบหก ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ได้ล้อเลนโซ่นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อขอบ สิบแปด นะคะ หลายคนถามหามากออฟโรดขอบ สิบแปด นะคะ มีเข้าแล้วนะคะ หนึ่งชุด มีฝาด้วยนะคะ ฝาครบเลยนะคะออฟโรดขอบ สิบแปด ค่ะ ชุดนี้นะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะออฟโรดขอบ สิบแปด มีเข้า หนึ่งชุดนะคะ นานๆทีเข้าเลยขอบ สิบแปด ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ยางดอกแน่นมาก ดอกหนามากนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ราคาชุดนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ซูทขอบ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ เป็นแม็กซูทขอบ สิบหก ค่ะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ชุดนี้ปี ยี่สิบ ค่ะ หลักพันนะคะ ชุดนี้ออฟโรด ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้นะคะซูทขอบ สิบหก ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ชุดนี้แม็กหยดน้ำล้อสวยเลย ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หยดน้ำขอบ สิบหก นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้แม็ก อาร์ ที จี งานเลนโซ่ ยางเหมือนเบิกใหม่เลย ใครหาล้อขอบ ยี่สิบ ยางเหมือนเบิกใหม่ ชุดนี้ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะ ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะนะคะ แม็ก อาร์ ที จี เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ ขอบ ยี่สิบ ยางเหมือนเบิกใหม่นะคะ สวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ ยางนะคะ สวยทุกเส้นเลย ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะ เนี่ยค่ะ ปี ยี่สิบสาม ยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ ล้อ อาร์ ที จี งานเลนโซ่ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ใครหา ล้อขอบ ยี่สิบ นะคะ ใช้ยาวๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ สวยมาก ล้องานเลนโซ่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะชุดนี้นะคะ Mac อาร์ ที ซี อาร์ ที ซี ขอบ สิบแปด นะคะรถตัวเตี้ยใส่ได้ยางเป็นสองยางเป็น สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด ค่ะนะคะขอบแดงนะคะยางปี ยี่สิบสอง นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยค่ะยางชุดนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะนี่ค่ะด้านหลังนะคะมีให้เลือกนะคะหลักพันก็มีนะคะราคาหลักพันถูกๆก็มีนะคะลืมเลยค่ะนี่ค่ะ มาที่ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์จัดโปรให้ถูกกว่ามือสองนะคะล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถค่ะนะคะออฟสามสิบห้านะคะนี่ค่ะแม็ก ที ซี สีบอลจัดให้หนึ่งชุดนะคะ ที ซี สีบอลนานๆทีจะจัดโปรให้เพราะว่า ล้อมาราคาแพงกว่าสีเทานะคะเนี่ยค่ะแต่จัดโปรให้ลูกค้าค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะนี่ค่ะแม็กแถมยางนะคะนี่ค่ะล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์นะคะเนี่ยค่ะ ไม่ล้นนะคะชุดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะชุดนี้ Mac เอส เอส อาร์ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะแล้วก็มี Mac ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกแต่ชุดนี้ยางจะสวยนะคะยาง สองห้าห้า ห้าสี่ สิบแปด ปี ยี่สิบสอง ค่ะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า สีเทากันค่ะเนี่ยค่ะยางสวยเลยนะคะ ล้อใหม่แกะกล่องเหมือนกันรัดยางเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็มีแม็กเวล ล้องาน เค เอ็ม ห้า นะคะล้อ เค เอ็ม ห้า ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะปี ยี่สิบสอง ค่ะ นี่ค่ะดอกยางแน่นๆค่ะล้อเงาๆชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ก้านยกนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะแล้วก็ก้านยกสีน้ำตาล แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะก้านยกสีดำยางปี ยี่สิบสาม นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท แม็กใบพัดยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบสอง นะคะชุดนี้ยางเซ็ตสวยๆเลยล้อสวยๆค่ะล้องานไทย หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ชุดนี้แม็กเวลล้อเงาๆเลยยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด ล้องานหนุ่มเม้งนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะล้อคู่นะคะล้อคู่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะคู่ละ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ล้อ แบ็กเวลออฟลึกห้ารูยางปี ยี่สิบสอง นะคะชุดนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ เอส อี สามเจ็ด นะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ชุดนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้เป็นแม็กเวลนะคะกว้าง แปดจุดห้า อ่า แจ้งผิดนะคะกว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงหน้าหลังกว้างเท่ากันนะคะยางเซ็ตเลยชุดนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะอันนี้ อาร์ ที จี งานเลนโซ่นะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เวล เวลนะคะล้องานหนุ่มเม้งนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กใบพัดคลิปแดง ใบพัดคลิปแดงขอบ ยี่สิบ นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อาร์ อี สามสิบ นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ยางสวยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ราคาเท่ามือสองนะคะก้านยกสีเทากัน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ยางปี ยี่สิบเอ็ด ก้านยกสีดำ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ยางไทยดีสโตน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีใบพัด เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ซี อี ยี่สิบแปด ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลัง ห้าพันเก้าร้อย ก็มีนะคะ ชุดนี้ค่ะ กว้าง แปดจุดห้า ห้าพันเก้าร้อย ที อี ยางปีสวยๆค่ะ ยางปี ยี่สิบสาม เจ็ดพันเก้าร้อย บาท อันนี้เวล ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ ที อี หยอดแดงนะคะ ที อี หยอดแดงยาง สองหกห้า หกสี่สิบแปด ปี ยี่สิบ อันนี้ หกพันเก้าร้อย บาท ยางสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ หกพันเก้าร้อย บาท ชุดนี้ค่ะ แม็กเวล อันนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ มีหลายลายให้เลือกนะคะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็น add ด้วยเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพเลยนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกนะคะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ร้านจะหยุดทุกวันอังคารนะคะ เปิด เก้าโมงปิดหนึ่งทุ่มนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวฝากล้อเปล่าด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะเดี๋ยวดีมันมันถ่ายหลายมุมนะคะ เนี่ยค่ะ ล้อเปล่าเอาไปราคา สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ เนี่ยค่ะ Mac อาร์ อี สามสิบ นะคะ หกรูนะคะ เนี่ยค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อเปล่าสี่วงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ มีอีกชุดหนึ่งมีสองชุดนะคะ เนี่ยค่ะ ล้อเปล่า สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ อาร์ อี สามสิบ นะคะ เนี่ยค่ะ ใครหาใส่หล่อๆนะคะ อาร์ อี ล้อเปล่า สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ร้านพูลุนยางแตกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ